อะไรวะ
กุญแจตะโจงมันต้องเอามาไขตรงนี้
You down there! Is that the key to me cage ye be holding? Oh, that's a welcome sight.
เนี่ยมาตรงเนี้ย
But it'll do me no good while I'm stuck up here. See if you can't find a way to climb up and set me back on the ground where I belong.
มันบอกหาทางปล่อยไอ้นั้นให้ได้อะ
ปล่อยละ
อืม
ไอ้นั่นอะ
มาทางนี้ก่อนเลย
เออขึ้นไงวะ
ขึ้นตรงนี้แล้วเนี่ยขึ้นตรงนี้แหละ ขึ้นกัน
ไงวะอ๋อ
กด F อันไหนขึ้น
ผม
อันไหนขึ้นเนี่ยมันเป็นลิฟต์เออ นี่ไงห้องนี้
ใช่เหรอ ไม่ใช่อันนี้กุญแจนี่กุญแจไอ้ตะลุงนั่นเปล่าเห็นมันตอนผมเดินไปมันบอก welcome welcome อ่ะ
Got me old guessing ye grow some wings.
มันบอกว่า กุญแจนั้นน่ะใช่กุญแจกรงมันแน่ๆอะโจ๊ก
But you mustn't Reason
เออดึงผมไปหน่อยเดี๋ยว
มันบอกนะอย่างนั้นอะ
happens to know of a
อันไหนขึ้นไป
ferryman back to these shores.
มันกระโดดไปนู้น
That's the way. Ah, I can taste me sweet, sweet freedom. Well, ye took your sweet time, but here we are.
อ่ะแล้วจะแก้มันยังไงอ่ะ
Now, ye just need to lower me cage.
นั่นเลย
Very,
ไม่บอกอะไร
very.
มันบอกว่าให้แบบว่าเอา
You understand?
มันบอกมันมีกลไกที่จะทำให้ไอ้พวกเนี้ยแบบลงไปข้างล่างอะ
เฮ้ยเออ
อ๋อ
นี่ไง
นี่รู้แล้วรู้แล้ว
ต้องใช้ไฟเ
What was that sound?
นี่
ออผมกำลังจะบอกเลย แล้วผมต้องลงไปข้างล่างสินะ
Me head is killing me.
มีเหตุ <laughs> is killing me
อืม
Aye, it's not exactly a dignified reunion. That's the way. I've been fearing
เฮ้ยมัน เป็นหัวกะโหลกเฉย
the lock might have rusted after all this time.
อ้าว
Being that I'm unable to provide my own means of locomotion,
มันหก โหลเฉยแล้วเนี่ย พูดได้ด้วยเห รอ
you'll have to carry me.
อ้าว
ๆมันบอกให้
And make sure your
อุ้มมันหน่อยวะ
มันบอกว่าให้แบก <laughs> ใช่
hands are clean. I don't want fingerprints all over me skull.
ไม่
ขอเสร็จกัปตัน
Sweet freedom! Ah, it feels good to see a mooring wide out.
โอ้ยอิสระนี่แสนสุข
All these years I've spent wondering what happened to me town and me treasure. Now,
อันนี้เป็นเมืองมันนะเนี่ย
with a long journey ahead, And I've yet to find me sea legs.
มัน บอกว่าที่เนี่ยคือเมืองมันมันโดนคนมาบุกมา
So you gets about the walking,
ปล้นสมบัติมันมันทำอะไรไม่ ได้
and I'll take care of the talking. Let's start
มันบอ กว่า
by heading for the old lighthouse. Or perhaps you'd rather me take ye on the grand tour of me fallen kingdom.
มันบอกว่าให้เราไปที่ Old Lighthouse อ่ะ
Who knows?
ไปไป
There may still be plunder to find.
ไปที่ Lighthouse ก่อนเลย
ไป lighthouse
นั่นแหละ
Lighthouse ไหนวะ
Lighthouse เขาเรียกว่าประภาคารปะ
ประภาคาร
อ๋อ
เออ
จะไปไง
อ่าฮะ
โอ้เฮ้ย what
เนี่ยทาง
ทำไงวะ
ไปไงวะ
ตรงนี้ขึ้นได้ปะวะ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้วะ
จุดไฟปะเนี่ยจุดไฟปะเนี่ย ใครจุดไฟเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ยื่นหัวกะโหลกแล้วมันก็จุดไฟ
I may not be the pirate I once was, but I can still put the fear into them what knows me.
นะ
I know you can hear me,
เออ
Can you hear me?
ye cowardly curs. Drop what you're doing and get this bridge in order.
ทำไงวะเนี่ย
We've a ferry to catch.
มันสั่งไอ้นี่อยู่เนี่ย ไอเนี่ยมันสั่งวิญญาณได้อ่ะ
เอายาให้เอาขึ้นนะ
เออ
I suppose I should tell ye me story.
โห ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย Cursed กัปตัน
But when we sailed into the Sea of the Damned, it were a happy accident,
ใหญ่ จาด
มีแต่ หัวนะ
for we were fleeing our enemies with a whole pack full of their plunder. By and by, me crew starts to grumble about returning to the living world. But I'd have sooner stayed with me loot for all eternity,
นี่แหละ นี่แหละกัปตันที่กู
rather than risk it out on the waves.
ต้องการ พูดเก่งๆ
ตันทิว
พูดเก่งๆแล้วก็เก่งด้วย
กับตันทิวไงนะ
กัปตันทิวไง ไอ้นั่นนะบ่นอย่างเดียว
ตันหัวควย
<laughs>
<laughs> บ่นอย่างเดียวไอ้เหี้ย โดนจมเรือปุ๊บออกเลยอะ
ใช่เหรอ
<laughs> เออหัวร้อนออกเลย
ร้อนจ้า ร้อนไม่ไหว เฮ้ยเครื่องข้างบนมีสมุดให้อ่านด้วย สมุดเรืองแสง
สงสัยข้างล่างมีอะไรอะ
เฮ้ยตรงนี้มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะ
เฮ้ย น่าสงสัยมากเลยกู
มันคืออะไรวะ
สูงมากสูงมากนั่นไม่ขึ้นมาได้ทีวะ
กูขึ้นมาอยู่เนี่ยกูอยู่ข้างบนสุดเลยเนี่ย
This whole place brings back memories.
ต้องทำไง อ่ะต้องโหเราใส่เหรอ
The night I snuffed out the flame. Aye, and the lighthouse keeper too.
เหมือนต้องเอาแสงอะไรมาส่องตรงนี้นะ
Sure the ferryman wouldn't come and
อ๋อ
cut me from me loot. Now,
โอเค
I'm not what you'd call knowledgeable about contraptions and whatnot.
หอคอยเบี้ยวเหรอ
But if I can borrow a body, I might be able to help. See if you can't set me down on that headless heap of bones over there.
มันบอก นี่เลยตรงนี้เลย
Ah,
มึงนี่คิดเหมือนคุณเลยนะ
new body at last. Not as handsome as me old one, but
ผมว่าเราต้องสู้กับไอ้เหี้ยนี่แน่
they say beggars can't be choosers.
เลย เชื่อไหม
There! It's
นายว่า
เพราะว่า
just like sailing a
มันจะหักหลังเราเลยหรือ
หัก
sloop. Ye never forget how. Now, let's see if we can't find some clue as to set this place ablaze once more. First, see if you can't light the brazier with that fancy flame of yours. Of course, lighting up the town is all well and good, but you'll need to point your flame out to sea if we're to call the ferry.
มันบอกว่าให้จุดไฟที่นี่น่ะ
ไม่ได้อะ
มันบอกว่าให้ จุดไฟเสร็จปุ๊บแล้วก็ส่องไฟออกไปที่ทะเล
Aye, that's the way. Though I think it looked better in the dark.
อ๋อ ไปจุดได้ละ <chuckles>
Now,
เออ
to get the ferryman's attention.
มันบอกว่าต้องให้ไอ้ ferryman สนใจเราอะเราต้องส่องไปที่ทะเลอะให้แบบเรียกคนอื่นมาหาเราอะ
ไอเรือตรงนั้นมันคือเรืออะไรอะ
เออลองส่องส่องมันดิ ลองส่องมันหน่อย
มันงัดขึ้นงัดลงได้ป่ะตะโจ
ได้มันต้องสองอัน
ลองจุดไฟได้ป่ะลองส่องไปที่ไฟมันจะติดป่ะ
เนี่ยกำลังอยู่
ส่องที่เรือ
เฮ้ยอ๋อต้องจุดที่ไฟ
เฮ้ย
ถ้ากูยืนกันนะ
โน่นโน่นตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วยไฟตรงนู้นตรงนู้น
ทางซ้ายทางซ้ายโจทางซ้าย เดี๋ยวมาแกควบคุมนั่นไป <chuckles> ผมควบคุมนี่ <chuckles>
โอ้
เฮ้ยติดแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยตลกว่ะ
There. The lighthouse is good as new. The mists are clearing.
เฮ้ยมีเรือมา
เฮ้ยมีเรือมาแล้ว
เออเรือแล้วสองเรือสองเรือ
Try and get I see sails on the horizon. Well,
แบ็คโพ
there she be. The ferry of the damned.
อ๋อ หลอนอยู่นั่นไง
Though you'll find no welcome passage on her decks.
Ferry of the Dam
Those hooded fellers are what you might call in charge around here. And they won't suffer the living to board her. The only way ye'll sail aboard that ship is to stow away. I wonder if their little secrets still be stowed about here.
แบ็คโฮ
ที่เรือไม่ มีใครเลย
The key to me cabin,
มี ผีขับอยู่ตัวเนี้ย
after all these years. The keeper took it when he ratted me out to the others when they set upon me.
กูไป ละ
Me ship'll be a sight for sore sockets, sure enough. But this mouldy old body won't last 5 minutes
เหมือนเรือนี้จะไม่ใช่แบ็คโพนะเขาเรียก ว่าอะไรนะ Ferry of the Dam ไงไอเรือที่เรา
so I'll need ye to be my transport once again.
เวลาตายแล้วมันจะไปอยู่ที่นั่นอ่ะ
อ๋อเหรอ
Till we reach me ship.
โอ้
ใช่ดู เดี๋ยวรูปร่างมัน
Take me to
เออ
ใช่เลยเว้ย
รูปร่างเหมือนยังกระทั่งคนขับ
and I'll see ye
เหมือนยังกระทั่งไอ้ดวงวิญญาณ
ใช่
<chuckles> ไฟวิญญาณ
จำชื่อมันได้
โอเคจบแล้ว โอเคทำไงต่ออะไรวีน เล่นเรือหุ่น
อ้าวไอคอเซตขับตันมันเอากุญแจใครมาก็ไม่รู้อะมันให้เราไปไหนต่อวะไม่ได้ฟังอะ กูว่าไปที่เรือนั่นแหละไป
เรือไหน
ไอ Ferry of the Dam อะ มันเป็นเพื่อนมั้งไอตอนเนี้ย
เรือเนี่ยเหรอ
เออเรือที่เราตายอะ
โอ้มาแล้ว
<laughs>
ไม่มีบันไดให้ขึ้นนะนายไอเวน
เฮีย ดูนัดดินัดโคตรพุ่งอ่ะ
นายไม่มีบันไดให้ขึ้นไอ้เหี้ย
โอ้ย
อ้าวแล้วกูต้องทำไงอะ
น่าจะไปห้องนู้นนะไม่ใช่นี่หรอก
เออมันให้กุญแจมาใช่ป่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
ใช่
ต้องไปห้องนู้นอ่ะ
With crossed swords. That's on the fine ropes.